สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ความรักชาวสิงห์นะคะ ในเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านนะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมนะคะ ความรักชาวสิงห์ในเดือนมีนาคม ความรักชาวสิงห์เดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานะแค่คนคุย สถานะคนคบกันนะคะ สถานะ คนกำลัง ดูใจกันอยู่เนาะ ก็รวมหลายๆสถานะนะคะ ใน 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 ในการเปิดไพ่ครั้งนี้เนาะ การอ่านไพ่นะคะ มันแม่หมอขออ่านเป็นโดยรวมนะคะ ไม่อ่านเจาะจงนะ ในช่วงแรกนะคะ และแม่หมอก็จะพยายามนะคะ พยายามที่จะ อ่านให้ชัดกว่านี้เนาะ บางท่านอาจจะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะ ใน เพราะว่าบางทีแม่หมออาจจะอ่านในภพเดียว เอ่อ เรื่องราวนะคะ เปิดไพ่ครั้งเดียวแต่อ่านหลาย หลายภพนะ อาจจะรวมกันไปเลยอะไรอย่างนี้ บางท่านอาจจะ เออ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ แม่หมอก็จะพยายามแยกนะคะ พยายามพูดช้าๆด้วยนะคะ อืม เอาละ ความรักของสิงห์เนี่ย ความรักของสิงห์นะคะ ความรักของสิงห์ช่วงมีนา พลังงานของการคลุมเครือนะคะ พลังงานไพ่ถ้วยเข้ามานะคะ มีค่อนข้าง ค่อนข้างมีน้อยนะ แล้วก็มีไพ่ดาบเนาะ มีไพ่ดาบสี่ใบ แล้วก็ไพ่ไม้เท้านะ ต้อง แก้ปัญหานะ หรือมีอุปสรรคเข้ามาแก้ปัญหา ต้องใช้ ความรู้แล้วก็พยายามใจเย็นให้มากที่สุดนะคะ เรียกว่า ใช้ สตินิดนึง <laughs> ในการแก้ปัญหานะคะ สำหรับเดือนมีนาชาวสิงห์ สามไม้เท้านะคะ ในการ สื่อสารเนาะ สามไม้เท้าคือการคุยนะคะ การคุยการสื่อสาร ช่วงนี้การสื่อสารอาจจะ ให้ระมัดระวังความเอาแต่ใจนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบ เดอะซัน นะ บางครั้ง เราอาจเอาแต่ใจหรือว่าคิด เองไปเยอะ นะคะ คิดเองมากกว่า เดอะซัน แล้วก็ เดอะฟูล อิสระ ในความคิดของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นตัวเองสูง นะ จนให้อีกคนหนึ่งรู้สึกกดดัน นะคะ ชาวสิงห์ที่กำลังคบคุยตอนนี้นะ ถ้าเราเอา อ่า เหมือนกับเราเอาความคิดของเราเนี่ยเป็นหลักเนี่ย แล้วบางครั้งเนี่ยนะ มันมี The Fool แล้วก็ห้าดาบด้วยนะคะ ความอิสระและความเชื่อมั่นตัวเอง มันทำให้กลายเป็นว่าเราอาจจะมองว่าเป็น อาจจะมองว่าเราเป็นราชินีดาบนะคะ ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด หนึ่ง หนึ่งดาบก็คือเด็ดขาด ไฮโรแพนนะคะ คือไพ่พระ ก็คือบางครั้งต้องหันหน้ามาปรับความเข้าใจสำหรับชาวสิงห์ที่กำลังเจอปัญหา ที่กำลังไม่เข้าใจหรือว่าเรากำลังคิดเองไปมากกว่าหรือเปล่า ไพ่เจ็ดถ้วย สองไม้เท้า แล้วก็ไพ่แปดดาบนะคะ ล้อมตัวไปหมด การสื่อสารค่อนข้างจะเหนื่อย การสื่อสาร การเจรจา สองไม้เท้านะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ลงตัว ไม่เข้าใจ ช่วงเวลานี้ชาวสิงห์นะคะ ต้องพยายามที่จะมีเรื่องราวอะไรที่เราต้องตัดสินใจ ราชินีดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่ไฮโรแพนคือไพ่พระเนี่ย พยายามนะคะ ปรับนะ ปรับความเข้าใจ พยายามอลุ่มอล่วย พยายามรับฟังผู้รับฟังคนของเราด้วยนะคะ บาง บางท่านกำลังมีปัญหาในเรื่องความเข้าใจนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ได้นะ หนึ่งดาบนะคะ ตัดสินใจ The Fool ฉันเป็นอิสระ คราวนี้ไพ่ต้องการบอกว่าถ้าความรักของคุณเป็นอย่างนี้นะคะ Judgment ไพ่เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ไพ่ทำรัน เวลานะ เวลาตอนนี้สำหรับชาวสิงห์ที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักความไม่เข้าใจนะคะ หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่ โดยใช้สื่อสารในการคุยไม่เข้าใจสื่อสารนะคะ การปรับความเข้าใจการเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวมีน เนี่ยขออภัยค่ะสำหรับชาวสิงห์นะคะ ไพ่ Judgment เนี่ยเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามชะตา มัน มัน มันเป็นไปตามอย่างนั้นเอง ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนั่นแหละ เจ็ดไม้เท้านะคะ คือคุณอาจจะได้คำตอบด้วยตัวเอง ทำแรนคือเวลา เวลาจะให้คำตอบกับคุณเองได้ และจะดีขึ้นแน่นอน ช่วงนี้ถ้าชาวสิงห์กำลังเจอปัญหานะคะ พยายามปรับความเข้าใจ พยายามใจเย็นสักหน่อย เจรจานะคะ ในการให้ใช้เหตุผลในการคุยนะ ก็จะทำให้ปัญหาลดลง หรือว่าปัญหาสามารถแก้ได้ ไพ่เดอะฟูล ไพ่หนึ่งดาบตรงนี้ ความเป็นอิสระห้าดาบ ราชินีดาบ เป็นพลังงานของความเป็นตัวเองมากนะคะ ดังนั้นสำหรับความรักนะ ที่กำลังเจออยู่ตอนนี้นะ ชาวสิงห์นะคะ ไพ่พระก็คือไพ่แห่งการรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน ก็จะนำทางความรักของคุณไปต่อได้ และก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้มากขึ้น หรือเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ นี่คือไพ่กำลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเกิดจากการกระทำของเราเองนะ ถ้าเราไม่เปิดใจ เราก็มันก็ต่างคนต่างเอาแต่ใจนะ เส้นทางความรักของคุณก็อาจจะ ลดลงหรือช้าลงหรือสั้นลง แต่ว่าถ้าความรักของคุณนั้นนะคะ เปิดใจซึ่งกันและกันนะ โอกาสดีๆ สองถ้วยนะคะ การความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความรักของสิงห์ในเดือนมีนานี้นะ นะ คุณอาจจะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวเรานั่นเองนะคะ พยายามใช้เหตุผล พยายามประนีประนอมนะ พยายามใจเย็นสักหน่อย รับฟังเขาสักหน่อยนะคะ ความรักของคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิม และอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นเนาะ อันนี้มัน ชุดแรกก็เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ เกี่ยวกับความเข้าใจกันมากกว่า การเปิดใจรับกันมากกว่านะคะ รับฟังซึ่งกันและกันนะคะ ชาวสิงห์ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับชุดแรก ต่อไปชุดที่สอง ชุดที่สองสำหรับชาวสิงห์ที่กำลังอยากรู้ว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างชาวสิงห์สถานะแค่คนคุยสถานะไม่ชัดเจนหรือคบกันอยู่ หรือนะคะในสถานะแอบรัก หรือคิดไปเองหรือเปล่า เขาเราไม่อยากจะเอามาคิดว่าเราคิดเองเนาะ เรามาดูกันค่ะ ชาวสิงห์นะคะ แม่ แม่หมออ่านโดยรวมนะ บางท่านอาจจะแม่หมออาจจะพูดเร็ว หรือว่าบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจภาษาของแม่หมอเท่าไหร่นะ แม่หมอภาษาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ บางทีก็แนวไปทางเหนือนะคะ ทำให้สำเนียงอาจเพี้ยนๆต้องขออภัยนะคะ สำหรับ บางท่านก็พยายามตั้งใจฟังนะ ก็ไม่เข้าใจ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาล่ะ เราไปดูชุดที่สองกันนะ ชุดที่สองสิงห์ ชาวสิงห์เดือนมีนาเนี่ย เขาคิดอย่างไร เราคิดอย่างไร เช่นเดิมนะคะ ด้านบนเป็นเขาคนนั้นของสิงห์ ด้านล่างเป็นเรานะ เป็นชาวสิงห์นะคะพลังงานไพ่แบ่งเป็นสองช่วง เป็นเป็นสองชุด ด้านบนเป็นเขาคนนั้น ด้านล่างเป็นชาวสิงห์ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ตอนนี้เราคิดอย่างไรนะ สถานะแค่คนคุย สถานะไม่ชัดเจน สถานะคนกำลังคบกันอยู่ และสถานะที่อาจจะเป็นฝ่ายแอบรักเขา เขาแอบรักเรา เราแอบรักเขาหรือเปล่านะ คนโสดนะคะ เอาละ ไพ่ของเราค่ะ มีไพ่ห้าถ้วย และก็ไพ่สิบไม้เท้ามีเรื่องหนักนะเข้ามา สิบไม้เท้าคือคิดเยอะนะคะ มีค่อนข้างคิดกังวลมาพอสมควร ห้าถ้วยอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยในความสัมพันธ์นี้ มันเกิดจากอะไรที่ผ่านมาคุณมีไพ่เดอะสตาร์ แล้วก็ไพ่ Judgment นะ คุณพยายามรักษาความรักของคุณไว้ คุณพยายามที่จะ มีแรงบันดาลใจถึงเขาจะเงียบๆนิ่งๆแต่เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจเราทุกวันในการต่อสู้นะคะ เพื่อได้หัวใจเธอนะเพื่อได้หัวใจเธอเข้ามาเธอกลับมานะดังนั้นเนี่ย The Star เนี่ยมันคุณพยายามมากๆเลยในรักในการรักษาความสัมพันธ์อันนี้หรือความรักของคุณในครั้งนี้ แต่น้ำผ่านมานะคะมีไพ่ห้าถ้วยความสุขที่คุณคิดไว้มันหนักหน่วงเหลือเกินนะมันมันไม่รู้ว่าจะรับได้ไหวไหมไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมจะยังไงต่อมัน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 มีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกท้อกับพลังงานความรักในช่วงเวลานั้นเวลานี้นะ The Fool บางครั้งต้องการอิสระ คุณต้องการอิสระทั้งที่คุณก็หมุนเหรียญคุณก็ยังมีความหวัง นะคะมีความหวังมีหลายอย่างงั้นคุณต้องการความเป็นอิสระที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามความรักครั้งนี้แล้วมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดทำให้คุณรู้สึกมันหน่วงหนักและทำให้คุณรู้สึกว่าต้องการอิสระหรือเปล่าชาวสิงห์ นะสิบเหรียญด้วยนะอาจจะมุ่งมั่นเรื่องของการทำงานทำเงินมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้ให้เขาก็ได้นะหรือว่าไม่มีเวลาที่จะไปคิดเรื่องตรงนี้ก็ได้แต่คราวนี้เขาเนี่ยเข้ามาเนี่ยในความรู้สึกคุณแวบๆเนี่ยนะคะเข้ามาในในหัวใจของคุณเนี่ยแล้วเขาคิดยังไงกับคุณล่ะ เขาห้าไม้เท้าไพ่สี่ ไม้เท้าห้าไม้เท้านะกับสี่ไม้เท้าเขาก็วุ่นวายเรื่องของการทำงานเหมือนกันนะในองค์กรสถานที่ที่เขาทำงานอยู่นะคะ มีไพ่ Chariot แล้วก็ไพ่สองถ้วยเขาจริงใจกับคุณจริงๆนะคะเขามีความรู้สึกต่อสู้เขามีความรู้สึกที่จริงใจกับคุณแต่ว่าอาจจะมีปัญหาระหว่างคุณสองคนหรือเปล่าเอาละเราจะเคลื่อนมาสถานะใดสถานะหนึ่งแล้วนี้นะคะ สถานะนี้อาจจะเป็นสถานะคนคุยคุยกันอยู่ นะคะหรือว่ากำลังมีปัญหากันอยู่แหละนะคะห้าไม้เท้าสี่ไม้เท้าเนี่ยนะมันมีเรื่องราวในนั้นทั้งๆที่เขาก็จริงใจกับคุณ ไพ่ High Priestess ก็ไพ่ Death นะคะ เอ่อ ทำไมพลังงานคุณรู้สึกเป็นไพ่ Death นะเป็นไพ่ High Priestess คุณมีความสับสนนะ คุณมีความสับสนนะคะ แล้วก็เออเขามีความสับสน นะเขามีเรื่องราวมากมายเขาก็จริงใจกับคุณแต่มันมีห้าไม้เท้าก็การตีหัวกันวุ่นเลยนะคะแล้วก็สี่ไม้เท้าเนี่ย นะคือเรื่องราวภายในของคุณอาจจะ คุยกันแล้วต่างคนต่างต่างความคิดคุณก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขาแต่คุณก็เหมือนกับว่าถ้าทะเลาะกันเนี่ย ชาวสิงห์ก็ไม่สามารถที่จะลืมเขาได้นะคะก็ยังอุ้มเขาอยู่นะยัง ยังเก็บความสัมพันธ์นี้คุณพยายามที่จะรักษาเขาไว้นะคะ The Fool ตอนนี้คุณก็อืมมองไปเรื่องของเอ่อต้องการอิสระในความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่าเรามีปัญหามากมาย สิงห์ที่กรณีว่าที่กำลังคบคุยกันอยู่หรือว่ากรณีที่คบกันนานๆคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของความคิดที่แตกต่างนะคะ แล้วเหมือนกับเขาอีกฝ่ายหนึ่งต้อง เหมือนเรามากกว่าเนาะชาวสิงห์บางท่านอยากจะหลุดจากตรงนี้ไป ไปบวยบินไปเจอสิ่งใหม่ไปเจอ เอ่อ สิ่งดีๆอะไรหลายๆอย่างที่คุณคิดว่ามันอยากจะเปลี่ยนนะ เขา ก็คิดกับคุณว่าเรื่องราวมันมากมาย แล้วพลังงานมันก็เหมือนกับความจริงใจที่ให้ไปมันก็เหมือนมืดตึงเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ แก้ปัญหาได้เหมือนกัน อ่ะ เรามาดูกันว่าตอนนี้ไม่ว่า อ่า ชาวสิงห์กำลังมีปัญหาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องคนรอบตัวก็แล้วแต่ แล้วก็เรื่องของตัวเองที่ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันเนี่ย นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาหรือไม่ หรือมีโอกาสที่จะเป็นอย่างไรต่อแล้วกันนะคะ ขอพลังงานไพ่ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Tower นะ ไพ่ใบที่สองค่ะ เป็นไพ่ The Star ไพ่ใบที่สาม ราชินีเหรียญ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วย และก็ไพ่ใบที่ห้าเป็น High Knight of Wands ชาวสิงห์ที่กำลังมีปัญหากับใครอยู่ หรือว่ากำลังมีปัญหากับแฟนอยู่ หรือคู่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเกิดจาก ความคิดเห็นที่ต่างกัน หรือว่าสภาพรอบตัวนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ นะคะ มาบีบคั้น หรือทำให้เราเกิดปัญหาในความรักในตอนนี้เลย พลังงานไพ่บอกว่านะ คุณกำลังพยายาม พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณยังไม่ยอมหยุด ยังไม่ยอมแพ้ ถึงแม้มันเกิดเป็น Tower ถึงแม้จะต่างคนต่างอาจจะไม่เข้าใจ หรือต่างคนต่างอาจจะมีปัญหาแล้ว หรือมีบุคคลที่สามอาจจะเป็นคนรอบตัวห้าไม้เท้านะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ความรักของคุณก็ยังรักษาเอาไว้ได้ นะ ได้จาก ไพ่ The Star คือความพยายาม มี Tower มีโค่นล้มพังลง แต่คุณก็ยังรักษาไว้ได้นะคะ คุณก็ยังพยายามที่จะดึงนะคะ พยายามที่จะดึงกันและกัน เก็บไว้อยู่ ชาวสิงห์อาจจะต้องขอเพิ่มอีกสองใบค่ะ ราชินีนะคะ ราชินีไม้เท้าคุณจะต้องใช้ไหวพริบนะคะ แล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้ไปด้วยหลักของความถูกต้อง นะ ตามความเป็นจริงและเหตุผล นะคะ ไพ่ Emperor ก็คือต่างคนต่างมาคุยกันด้วยเหตุผลนั่นแหละ อืม เนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ ใช้อารมณ์ นะคะ หรือว่าต่างคนต่างใช้อารมณ์เนี่ย มันทำให้เกิดปัญหาแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาคุยกันอยู่ดี ยังไงคุณสองคนก็ต้องปรับความเข้าใจกันอยู่ดีนะคะ อันนี้ชุดที่สอง อืม สองเหรียญเจรจาพูดคุย ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อนะคะ ยังคุยกันต่อ ยัง อ่า รักษากันไว้ได้อยู่นะคะ ด้วยแรงศรัทธา ด้วยแรงที่คุณไม่อยากจะ ทิ้ง น่าจะเป็นฝ่าย The Star นี้นะคะ ไพ่ The Star เป็นชาวสิงห์ ชาวสิงห์น่าจะพยายามที่จะใจเย็น แล้วก็พยายามที่จะร้ายกลายเป็นดี พยายามทำปรับความเข้าใจให้มันไม่แย่ไปกว่านั้น หรือสิงห์อาจจะมีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนะ แต่ด้วยเหตุที่ว่าบางอย่างมันกำลังเจอเจอปัญหา คุณลองถามใจตัวเองสิว่า นะคะ คุณยังรักเขาอยู่หรือไม่ หรือคุณยังรักษาเขาไว้ไหม นะถ้าเขายังอยู่ในหัวใจหรือว่าความดีของเขาความผูกพันอะไรมากมายนะคะที่เราสองคนสร้างมาด้วยกันก็คุณควรที่จะรักษาพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ต่อไปนะต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลต่างฝ่ายอาจจะมีเอ็มเอ่อมี Emperor แล้วก็ราชินีไม้เท้านะใช้เหตุผลใช้ความเป็นตัวเองอยู่พอสมควรนะคะในการเจรจาแต่คุณก็ยังคุยกันอยู่นะคะก็ยังคุยกันอยู่ยังปรับความเข้าใจหันหน้ามาคุยกันอยู่ได้นะอันนี้ชุดที่สองค่ะสำหรับสิ่งที่กำลังเจอปัญหาตอนนี้ขอให้พลังงานของคุณนะคะขอให้ความรักของคุณสมหวังดังตามหน้าไพ่นะคะต่อไปเราไปดูชุดที่สามเราไปดูชุดที่สามชุดที่สามนี่สถานะไหนดีเนาะปกติแม่หมอก็จะเน้นโสดวันนี้เรามาเน้นความรักของคนกำลัง ความรักของการงานการเงินละกันนะคะการงานการเงินของชาวสิงห์เลยละกันนะคะวันนี้เรายังไม่ไปคนโสดวันนี้เราไปเรื่องของการงานการเงินก่อนในเดือนมีนานะคะการงานการเงินของสิงห์เนี่ยแม่หมอยังไม่เปิดไพ่หนึ่งถ้วยนะคะการงานการเงินของสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนมีนามีไพ่ถ้วยด้วยแล้วก็ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีเลยนะคะเป็นไพ่ใหญ่ด้วยแล้วก็สิบถ้วยนะคะการงานการเงินความรักมาหมดเลยนะคะมีไพ่เจ็ดดาบด้วยสี่ดาบด้วยสิบดาบด้วยโอเค <laughs> ราชาเหรียญค่ะสองไม้เท้าแล้วก็ไพ่พระแล้วก็ไพ่ราชาไม้เท้าอ่าการงานการเงินนะช่วงนี้นะคะอ่าบางท่าน การงานของชาวสิงห์บางท่านนะคะการงานการงานของชาวสิงห์บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะมีสองไม้เท้าแล้วก็ High Priestess แล้วก็ King of Wands นะคะมองการไกลช่วงนี้นะเอ่อเรื่องของการเงินงานตัวนี้บางท่านอาจเจออยู่อาจจะต้องเก็บผะอืดผะอม <laughs> นะเก็บพลังงานบางอย่างนะคะเป็นดาบล้อมตัวเก็บพลังงานบางอย่างที่ที่เราต้องอดทนนะนะคะอาจจะเป็นธุรกิจหรือว่างานที่เราทำอยู่หรือว่าสิ่งที่เราทำเรารู้สึกว่ามันเป็นสิบดาบไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะในเรื่องของพลังงานนะเรื่องงานที่แบบหรือการเงิน นะคะ มันเหมือนมีรายจ่ายออกไปมาก หรือว่างานของคุณค่อนข้างหนักในช่วงเวลานี้ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ว่าเจ็ดดาบก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนงาน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงสถานที่นะคะ สองไม้เท้าไฮโดรแพน แล้วก็ราชาไม้เท้านะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน นะคะ แต่โอกาสที่จะ แต่โอกาสที่จะได้ไหมนี่มีโอกาสได้นะนะคะ เพื่อครอบครัว หมายความว่าถ้าคุณอดทนคุณก็อยู่ได้นะเรื่องงานนะคะ คุณอดทนก็อยู่ได้เรื่องเงินเนี่ยก็มีเข้ามาที่ต้องใช้ที่ค่อนข้างมาก คุณกำลังมองหาในสถานที่หรือรายได้หรือว่า โอกาสดีๆให้กับตัวเองอยู่ตอนนี้คุณกำลังคิดศักยภาพของคุณความสามารถของคุณที่จะนะคะทำงานตรงนี้ แต่ว่ามีสิบดาบเนี่ยก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าช่วงนี้รู้สึกอึดอัดละอะไรก็เป็นเรางานเยอะงานหนักนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานหรือมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่ดีนะ แต่ถ้าเราอดทนทำได้ไหมได้นะคะ คุณสามารถที่จะอยู่ได้ เพราะว่าไพ่ถ้วยไพ่ของความเย็นนะคะ บางครั้งเราก็เจรจาสื่อสารคุยนะด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ที่เราสามารถคุยได้ ก็น่าจะเอ่อเป็นไปในทางทางที่ดีโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่ แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ไหวจริงๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แล้วก็ได้งานด้วยนะ ชาวสิงห์นะคะ มันเดือนนี้มีนาเนี่ย ชาวสิงห์โดดเด่นเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ ไพ่ชาริออต ไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ คุณสามารถจัดการหน้าที่การงานของคุณได้ประสบความสำเร็จอยู่แน่นอน สี่ไม้เท้าคุณมี ลองผิดลองถูกหรือไม่คุณเป็นคนที่พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยแหละนะคะ ต่อสู้แก้ปัญหาทุกอย่างนะ สี่ไม้เท้านะคะ ก็คือความสำเร็จในหน้าที่การงาน ดังนั้นเดือนมีนาชาวสิงห์โดดเด่นเรื่องของการงานมากๆนะคะ แต่บางท่านที่กำลังเจอปัญหาอยู่กำลังอะไรอะไรก็ฉันหรือว่า <laughs> ภาระคุณเก็บนะคะ คุณพยายามเก็บนะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็น <laughs> เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเก็บเพื่ออะไรนะคะ หนึ่งถ้วยแล้วก็สิบถ้วยแล้วก็ไพ่ The World คุณนะอาจจะต้องมีภาระหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบตอนนี้อยากทำอะไรนะคะ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณก็พยายามใจเย็นสักหน่อยนะ มีไพ่ The World เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ The World คือไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้เลยนะ ขอให้คุณจิตใจเย็นและก็มั่นคงกับสิ่งที่เราทำแล้วนะคะ การแก้ปัญหาหรือว่ามันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่มันจะคลี่คลายเบาลงนะ งานจะโดดเด่นนะคะ แล้วก็คุณสามารถแก้ไขเฉพาะหน้านี้ได้ด้วย นะ โอเค ก็ นะคะ เนี่ยประสบความสำเร็จสี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือถือถ้วย แล้วก็เชลออดคุณต่อสู้นะ แล้วคุณก็พยายามลองผิดลองถูกหรือมองว่ามันเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ของเราอะนะคะ ก็ทำให้เต็มที่ ทำงานคุณให้เต็มที่ แล้วก็รักในสิ่งที่คุณทำ สี่ไม้เท้าประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ก็มีบ้างรู้สึกเหนื่อยล้า แต่นั้นตรงนั้นน่ะ มันก็สามารถที่ปรับเปลี่ยนหรือแก้คุย แก้ไขคุยกันได้นะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเรื่องของงานชาวสิงห์นะคะ อันนี้ก็โดดเด่นเรื่องงาน แล้วก็ทำเพื่อครอบครัว ดังนั้นน่ะจะรีบหรือตัดสินใจอะไรนะ ก็พยายามใจเย็นนึกถึงคนที่เรารักนะคะ ให้มากๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเอง เดือนหน้านี้นะคะ เป็นเดือนมีนา พลังงานของ โหราศาสตร์เนาะ ก็จะเน้นเป็นเรื่องของบริวารชาย อันนี้เป็นเทคนิค นะคะ อันนี้เป็นของแถมนะ สำหรับชาวสิงห์ที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอวันนี้นะคะ ก็ตอนท้ายแล้วนะ ก็เดือนใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเรื่องของบริวารชายนะ เราจะวุ่นวายกับบริวารชาย จะวุ่นวายกับคนรอบข้างที่เป็นผู้ชาย นะ อาจจะเป็นพี่น้องช่วยเหลือ เราช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือเรา หรือว่าเรื่องของความรัก คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนอายุน้อยกว่า หรือว่ามีเพศตรงข้ามเข้ามานะคะ สำหรับคู่ที่รักกันอยู่นะคะ ดีอยู่แล้วก็พยายามใจเย็นนะ ปรับความเข้าใจมีอะไรคุยกันใจเย็นก่อนอย่าร้อนนะ เพราะมันเป็นเดือนของ อ่า บริวารชาย หมายความว่า คู่ที่เป็นชายหรือคนในบ้านที่เป็นผู้ชาย ก็จะใจเย็น เราอาจได้โชคกับผู้ชาย หรือเราอาจจะ อ่า มีปัญหาก็ได้นะ กรณีนี้พยายามใช้ความใจเย็นนะคะ พยายามอารมณ์อร่วยดีที่สุด แต่ภพอื่นหรือภาคอื่นเนี่ย ก็อย่างบริวารหญิงเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างนี้ ก็จะหมดไปตั้ง ตั้งแต่เดือนกุมภานี้นะคะ ก็จะเชื่อมไปถึงเดือนมีนาบริวารชาย คราวนี้ภพของเราก็เจอแต่ชาย บริวารชายน้องชายนะคะ แล้วก็เพื่อนชายหรือแฟนนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะคุยกับเขามากขึ้นอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับคุณ สำหรับ อ่า คนที่รอแฟนเก่าอยู่เนี่ยก็ หรือรอคนที่กำลังจะมาง้อเนี่ย อ่า มีเกณฑ์กลับมาหรือมีเกณฑ์ได้คุยได้เจรจานะจ๊ะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับความรักชาวสิงห์เดือนมีนาคมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ